เอ้า น้ำหาออกแล้วคุณเสียงออกออกอยู่ไสวะ
ลงหันละลงหันละ
เสียงออกอยู่ไสวะ
ลงหันละ
เจอแล้วโอ้ว้าวไปเร็ว
เนี่ยมา
คุณโอ้ย
ไปใช้
ไปใส่มันดำมันดำเอาไป
อันนี้นะแกงเห็ดเฟียงครับ แกงเห็ดเฟียงมาจากตลาดล้างน้ำสะอาดสะอาดแล้วก็หั่น จักบาทนะแม่ครับ
เศร้าบ่
20 บาทครับ แกงใส่ยังแม่
จังยังไงใส่ฟังตู
แกงใส่แต่ผักอีตูครับส่วนมันห่อน เอาบนแกงเห็ดเฟียงเขาจะตึงครับผม แล้วก็มีตำบักหุ่งครับ มี3หน่วย แล้วก็แม่เผามันครับมันเหลือง มันแก้ว แต่บ้านเฮาภาษาไทยเอิ้นมันเทศ แต่บ้านเฮาเอิ้นมันแก้วครับ แล้วก็มีผักกาด ผักกาดยังแม่เขาเอิ้นมันใหญ่จัง
นักการหอ
กาดหอม
กาดหอ
กาดห่อ ไม่เดียวขั้นสมผักบ่แม่
ไม่รู้
ผักกาดขาวอยู่บนคือกันกับผักกาดขาว
กาดขาวผักกาดหอเป็นบ้านเนาะ
แต่เป็นผักกาดพื้นบ้านเฮาเลยใหญ่ครับ แต่ก่อนปลูกหลายกับอีสานบ้านเฮา อันนี้ไส้กรอกครับแล้วคือปิ้งไส้กรอก ทานน้ำหอมคือตึงห่อไปตอง กับตำบักหุ่ง นู่นหลักก็คือแกงเห็ดเฟียง แล้วก็มีนักเลงปั้นกำลังไล่เมี่ยวๆอยู่นะนี่สกปรกนี่
งูกินเขียดแล่นออกมา
ว้าเสียงเขียดออกมาบ่
เขียดเต้นออกมาแล้วมันคูบ่ถือ
โอ้เดี๋ยวว่าเพิ่นนั่งเฝ้า
นอนเฝ้าเพิ่นได้ว่าสิออกมาหาเพิ่น
อีเขียดแอบแอบบ่ใส่เขียดแอบแอบอยู่ใช่วะ ออกมาให้ปั้นกัดอยู่นี่เลย
มันหลุดปากงู
โอ้ย เขียดห้องแอดแอดอยู่
มันออกมาเพิ่นคุบอยู่เด้เพิ่นคุบบ่ถือ
ปิ้งไส้กรอก มีแฟนคลับว่าแกง ไก่ใส่หน่อไม้ให้เบิ่งแหน่แม่ว่าซั่นเคยแกงอยู่บ่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บเขาเจ้าว่า
นี่แต่ต้องไม่สมเนาะ
แล้วเขาเจ้าว่าแกงหน่อไม้สดๆนี่ใส่ไก่เขาเจ้ามักจั่งซั้น เขาเจ้าสิแกงปรับปรุงเป็นสไตล์ภาคกลาง แกงธรรมดาครับเพิ่มไก่ลงไปซื่อๆบ่แม่ ลองไปเสิร์ชเบิ่งเอาเด้อครับพวกแกงหน่อไม้
ใส่ชนะมาชมบ่
ดูแล้วจะน้อยสุด
เอาไปกินแกงใส่ลงในแกงไก่
มีเด้อน้ำ
ๆแซ่บก็เคียงจังสั่นเลยนั่นจังนัว
ไปซื้อเบิ่งแหน่ในเมืองอะใส่อีหลีเต็มอีหลี
แกงไก่ใส่หน่อไม้
มันพืชนะแกงแบบไทยที่เขาค่อยตัก
บ่แล้วแกงคือบ้านเฮาแหล้วใส่เนื้อไก่เพิ่มลงไป
มันจังนัว
แต่ต้องเป็นไก่มันไก่แม่ไข่
คือเฮาแกงไก่ใส่หวายนี่ล่ะ
สไตล์เดียวกัน
มันก็แซ่บมีเนื้อมีเนื้อลงมันก็แซ่บเฮาบ่มักโดด
ไก่มัน
โอ้ยพี่บอยเพิ่นยังใส่ฮอดบักหอยจูบ ใส่บักอื้อน้อยบักอีหยังใส่ลงไปมันเป็นแกงเป๊ะเขาเอิ้นแซ่บ ใส่ฮอดเนื้อหมูเนื้อ ธรรมดาได้เบิด ใส่น้ำอุจุ มีน้ำปลาแดก ชูรส น้ำปลาคือเก่าล่ะครับ ตำพริกใส่แค่นั้น มันมีน้ำออกมาจากเห็ด เราใส่กรอกหมูสามไส้แล้วก็ไส้กรอกเนื้อไส้หนึ่งครับ ยังไง ปิ้งใส่ใบตองนะครับ มันสิแซ่บ ถ้าทอดผมก็แซ่บครับ โรยผงชูรสนิดนึง จะได้เป็น ข่าพอให้มันนัวๆ ห่อตอง มันสิบ่ไหม้ก่อนสุกครับ สีเหลืองข้างในงาม ครับ วิธีปิ้งไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ แต่ผมต้องปิ้งให้มันแบบแหมๆ ยังมักแหมๆ
แกงเห็ดสุกตัวน้อยใส่
เอาตอกหักไว้ครับ มีคนถามอิหยังแม่ เทคนิคการเฮ็ดอาหารหลายอย่าง แต่ผมจำบ่ได้นะครับเด้อ มันหลายคนถาม
เดี๋ยวคือพ่อต้องแบบอันนี้เนาะ
แม่น เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ สิเฮ็ดตามที่แนะนำมา มันเฮ็ดไปบ่ได้ครับ มันต้องตามฤดูนะครับ อาหาร
มันสิมี
ครับ มันสิมีมาเรื่อยๆ ครับ มีนั่นมีนี่มา
เดี๋ยวนี้มันฤดูหน่อไม้เบิดแล้ว
ครับ อันนี้ปูดองร้อยเอ็ดว่าซั่นแม่ว่า จักบาทแม่
20 บาท
20 บาทครับ ตำบักหุ่งใส่อีปูดองครับ ทีนี้ เอาปิ้งไส้กรอก
ปูดองร้อยเอ็ด
เดี๋ยวปรุงว่าแม่ เดี๋ยวฝานให้เอาหน่วยอ่อนๆ นะ อิหยัง ขามเปียกบ่
นอน
ตำบักหุ่งอ่อนครับ แซ่บ กินเฮิมๆ หลายมื้อแล้ว แต่นี่ยังเฮิมบ่ได้
บ่
อ่อนอยู่บ่แม่ ฝานให้แป๊บนึงครับ ครับ แม่ใส่บักขามเปียกลงไปเด้อครับ ข้อหนึ่ง สองข้อนี่ครับ
สองข้อน้อย ใส่หลายบ่ได้
ครับ อย่าใส่หลาย ใส่บักขามลงไป ใส่สองข้อน้อยๆ นะว่า บักขามเปียก
มันต้องส้มจักหน่อย ถ้าบ่มีใบขามอ่อน เราก็ใส่ขามเปียกนี่
มีใบขามอ่อน ใส่ใบขามอ่อนแทนก็ได้
ใส่ใบขามอ่อนแซ่บ
เพิ่มชูรสน้ำปลานิดนึง ให้มันแซ่บ ปิดท้ายด้วยผักอีตู่แค่นี้ครับ ตักสดร้อนๆ เลย เห็นมันสุกง่าย เห็ดเฟียงสุกง่ายเลยนะ สุกเรียบร้อย แกงเห็ดเฟียงหรือว่าเห็ดฟางภาคกลาง ไปฝานบักหุ่งใส่ปูดองครับบัดนี้ นี่ครับฝานบักหุ่งเสร็จเรียบร้อยครับ บักหุ่งอ่อนครับมื้อนี้ เอาครึ่งหน่วยพอ ตำใส่กับปูดอง แม่ปิ้งไส้กรอกแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ไส้กรอกหมูครับไส้กรอกเนื้อครับ เจ้าแซ่บอยู่บ่ล่ะแม่
เราต้อง
บ่ได้เฮ็ดเองครับซื้อมาแต่ว่าเจ้าแซ่บมันแซ่บคัก นี่ครับ ปลาข่อแดดเดียวนะครับมีคนว่ามันเป็นเนื้อคืองูครับเป็นเนื้อปลาข่อใหญ่ครับ มันสิลายคืองูแต่ว่าแฮ่งงูแฮ่งแซ่บอะครับ เนื้อมันแซ่บ
อืม คือบอกว่าลายคืองู
เออ แต่มีแฟนคลับถามมาว่าอั่นเนื้องัวเฮ็ดจั่งใดเอาส่วนใดเฮ็ดจั่งบ่หยาบแม่
ไม่เอาหรอกเนี่ยสันมัน
เนื้อสันบ่เฮ็ดชิ้นแห้ง
เอาเนี่ยสันนี่เหี่ย
แต่ผมว่าคันงัวอ่อนจั่งใดมันก็บ่หยาบหรอกครับแม่นอยู่บ่แม่งัวบ่เฒ่า
อืม อืม เอาหางัวนม
แล้วก็หั่นให้มันถูกลายเนื้อ
อืม หั่นลายตัด
เฮ็ดหยัง
หั่นลายตัดครับ
เขาถามเฮ็ดหยัง
มาแล้วกูรูมาแล้วทีนี้เนื้อส่วนใดของงัวเฮ็ดเนื้อแห้งมันบ่หยาบ
อย่าสั่นอย่าไปถามเรารู้จักแต่กินอย่างเดียว
เพราะว่ามันเฮ็ดผ้าเนี่ย
<laughs>
อย่าไปถามไป
นี่ครับ มันบ่แม่นเนื้องูนะครับเป็นเนื้อปลาข่อใหญ่
เลือกกินที่งัวนุ่มๆอายุบ่ทันหลายอ่ะงัวแก่มันหยาบเบิดล่ะ
เดี๋ยวสิแม่ค่อยแต่งครัวไปเรื่อยๆครับ
เลือกได้ มันก็ดีอยู่งัวขาหลังอ่ะ
ครับ
เนี่ยสันยังหยาบ
เนื้อแดดเดียวต้องเฮ็ดแบบนี้ครับเนื้อแดดเดียวปลามันสิเข้า
เนี่ยขาหลัง
เนื้อเข้ารสกว่ากันครับกับเราเป็นตัวใหญ่ๆแซ่บอีกแบบหนึ่ง แม่ตำบักหุ่งบัดทีนี้ ตำบักหุ่งใส่ปูดองใส่บักเอิก กับปลาแดกแซ่บนัวแซ่บๆครับ เอิก3หน่วยเลย มีเขือเทศมีบักกอกบ่ล่ะแม่ กอกบ่ใส่บ่มีบักเอิกแล้ว
ไม่ใช่ใส่ผักกับพวก
ใส่บักเอิกกับมะเขือเทศก็พอครับถ้ามีบักเอิก
มันตัด
เพราะบักเอิกมันสิเปรี้ยวอยู่แล้ว ครับ ตำบักหุ่งปูดองมีบักเอิกพร้อมครับผม ปาดเอิกใส่ เอิกนี่ซั่วสิมีเห็นครับแต่ก่อนคนฟันถิ้มพู้นล่ะ ซุมื้อนี้เริ่ม เอากลับมากินเหมือนเดิมครับ มันคือบักเขือขนล่ะครับข้างในมันเป็นบักเขือ แต่มีรสเปรี้ยว นี่ครับเมนูนี้แกงเห็ดเฟียง แม่ว่าปลอดสารพิษแน่นอนครับ สดน้ำมันร้อน
กินเห็ดละโงกมันตกใจตัว กินก็คึด ย้านเป็นเห็ดพิษ
ครับแม่สูตรแม่ต้องบีบพร้อมบีบในให้มันแตกออกมาพร้อมเด้อครับใส่บักเอิก มันสิเปรี้ยวแทนบักนาวแทนบักกอกได้เลยครับ ถ้ามีบักเอิกใส่แต่กับมะเขือเทศพอ ปลาแดกมาแล้วครับ ปลาร้าแซ่บนัว
กินโปดปลาแดกซะบ่น้อแซ่บเลย พริกลงเลยลูก
ไส้กรอกนี่หอมคุ้ง คุ้มเลยครับเดี๋ยวนี้ ของขับคุ้มเลยล่ะ มันไหม้นะ ตองยัง ตอนมีน้ำมันในไส้กรอกหลาย ใส่น้ำปลากับผงชูรสลงไปแล้วครับ หลังจากที่ใส่ปลาแดกลงไป ตำให้ตองปูมันแตก จั่งนัวแม่ ตองปูมันแตก จั่งสิมีน้ำมันปูออกมา กลิ่นหอมปูมันสิออกมา กินกับปิ้งไส้กรอก ปิ้งปลาค่อแห้ง ปลาค่อแดดเดียว ตำบักหุ่งขาดบ่ได้ครับ อาหารเสริมภาคอีสาน มีหยังกิน มีแต่บักหุ่งปลูกไว้นานี่ก็แล้วแล้ว กินกับข้าวเหนียว ตำปลาแดกแค่นี้ก็แซ่บแล้วครับ เก็บผักนำท่งนำท่ามากินกับ
ปรุงลง เอาหีบปลาไปใส่บ่ลูก สุกแล้ว
สุกแล้วว่าซั่นแม่ว่า ถ้าไฟมันเริ่มสงบนี่คือมันสุกเนาะแม่ ถ้าบ่มีน้ำมันหยดลงนี่คือมันสิสุกนะครับ
มัน
มันสิเริ่มไหม้แล้วแม่ว่า ประสบการณ์ในการปิ้งไส้กรอก ถ้าเราใส่ตองเราสิเหลียวบ่เห็นว่ามันสิไหม้ส่ำใด โอ้ มีอยู่นิดหน่อย เข้ากล้องกันเบิดแล้ว
ปลาเปรี้ยวแล้ว มันมีน้ำมันอยู่แล้วเนาะ
เสร็จเรียบร้อย ปิ้งไส้กรอกอีสาน กรอกหมูสามไส้ แล้วก็ไส้กรอกเนื้อหนึ่งไส้ครับ ตำบักหุ่งใส่บักเอิก ใส่ปูดองครับ ปลาแดกแซ่บนัวแซ่บมากอยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ย่างปลาแดดเดียวครับ ช่อนแดดเดียว ย่างไปเรื่อยๆครับ สิหอม มันสิเยิ้มออกมา ว้า หอนมือ สุดยอดอยู่แล้วครับ เมนูนี้ กับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บมาก